อันน้องอันเฮ็ดลงนะ เอ้ย บ่ยากดอก อย่ามาดิยับเหลี่ยมเอาติล่ะเอาเหลี่ยมมาเหลี่ยมตื้อหมุนหมุนเหลี่ยมให้
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว บ่บ่พอแล้ว
โอเค
สวัสดีค่ะ นีอ้อย channel ค่ะ
พ่อมึงวะ
มากินกาแฟค่ะ สุขสันต์วันวาเลนไทน์นะคะ
มาสวีทกันสองคน
สุขสันต์วันวาเลนไทน์ค่ะ มากินกาแฟค่ะ
ลืมถามลืมข้าว เนี่ยไม่ทำคุณมาด้วย คือป้ากันนางหัวด้วย ป้ากันหัว เดี๋ยวเขาใจผิดด้วยค่ะกองโอเคเราหดเอา บ่หดไม่เห็น ฟังคุณก็หดฟังพี่ก็หดหดหากล่อง
มื้อนี้หนาวหนาวจ้ะ
อืม อืม
สุขสุขสันต์วันวาเลนไทน์นะคะ
แซ่บ
ใครที่มีคู่แล้วก็ขอให้รักกันยืนยาว
อร่อยมาก
ใครที่ยังไม่มีคู่ก็ขอให้เจอเนื้อคู่เร็วๆนะคะ
ขอให้มีคู่
เจอไม่เลยล่ะ
เดี๋ยวไปเรื่อยๆ อ้ารู้สึกเข้มมากแล้วเราใส่อันนั้นไหม ครีมนมอ่ะเราใส่นม นมข้นไหม บ้านเราสิมักอยู่แบบใส่นมสด แม่น
แต่ว่าจินเส้นเราขมแบบขมมันบ่หวานแห้งเด้
แซ่บบ่แซ่บอยู่
ขม
อีกทีหลัง
นั่งหดอยู่อัน หดนำวิดีโอ
โทรศัพท์
บางหันเพิ่นย่างมาเบิ่งเพิ่นว่าแม่นเรากินแล้วเพิ่นสิมาเก็บโต๊ะพากันกินอันขนมครัวซองเนาะค่ะเนาะน้ำมันเป็นน้ำตาลน้ำตาลเม็ดๆเหี่ยเต็มโต๊ะเพิ่นเด้อ
เวลาเหลือหลาย สร้างบ่ เอาหยังอยู่บ่พวกเรา
หือ
วันวาเลนไทน์
เอ้าเอาไปไว้นี่
วันวาเลนไทน์เอาหยังอยู่บ่พวกเรา เนาะโอเคอ้ามันเป็น
เอาหยัง
เอาของแปลกบ่ วาเลนไทน์เด้
เอาโพสโคบ่
นั่นล่ะมัน
Scusa.
เดี๋ยวเพิ่นก็มา
Do- dopo
เดี๋ยว
เอ
สิสั่งน้ำองุ่นค่ะ
พี่สั่งน้ำบ่ต้องสั่งไม่กินอยู่เฮียน
น้ำ
เปียง
น้ำองุ่น
ฮะ สั่งไหม
C'è prosecco.
Prosecco, sì.
Sia
ด้วย
Due?
หน้า <laughs> หน้านี่เนาะ <laughs> หน้าแต่ละคนนี่แหม
มันลงวิดีโอได้บ่ล่ะ
ได้แล้วเนาะสิเป็นหยังได้เนาะแก้วซื่อๆได้เห็นเขาลงซื่อๆแก้วเดียวบ่ได้ลงขวด
แก้ว YouTube ซอยเขาเจ้าปัด
ปัดลงให้มันปัดคนหมาคนแมวก็มานำโอ้ยอั่น
มื้อนี้วันวาเลนไทน์เนาะจ้ะก็เลยมา
มากินเนาะ
มากินขนมแซ่บๆจักอันหนึ่ง ที่จริงว่าสิไปอีกร้านหนึ่งเนาะจ้ะเนาะมันปิดเนาะจ้ะ ว่าสิไปหาขนมกินน่ารักน่ารัก
น่ารักน่ารักร้าน
ก็เลยได้น่าเกลียดซ้ำ <laughs> ก้อนบักใหญ่
ร้านหยังก็ร้านดังในหมู่บ้านเขาบ่เปิดอันนี้ก็ดังก็อันดับสองอะล่ะอันนี้ดังในทางอั่น
ขอให้มีความสุขมากๆนะคะใครที่มีเนื้อคู่ก็ขอให้รักกันยืนยาวใครที่ยังไม่เจอเนื้อคู่ก็เจอวันนี้แหละโชคดีมีความสุขเนาะค่ะเนาะ
สถานที่มันสวยงามค่ะอยู่หม้องนี้สถานที่มันดูดีมันอ่าเป็นของเก่านะเขาเฮ็ดเดี๋ยวสิให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะบ่ให้เบิ่งบ่ได้เดี๋ยวให้เบิ่งจักคราวสวยบ่คะ
มาทักทายซื่อๆเนาะค่ะเนาะคิดฮอดคือเก่าเด้อค่ะเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นีอ้อย channel นำด้วยเด้อค่ะเด้อ
ใส่เบิ่งข้างเทิงก็สวยสวยค่ะ
มื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อ
แต่ว่า เบิ่งอันอื่นบ่ได้เนาะ
ให้เห็นสาวสวยนำแหน่
ผู้ใด
อวยพรวันวาเลนไทน์แหน่
พวกเรา อันสุขสันต์วันวาเลนไทน์เด้ออยู่ไสกล้องทุกข้อยยังบ่เห็น
แนมโลดแนมไสก็แนม
แนมโลดแนมไสก็แนมโลดหายหายสุขสันต์วันวาเลนไทน์นั่นล่ะทุกผู้ทุกคน
อืม
ได้ผู้บ่าวหล่อๆกัน
ไปละค่ะ บ๊ายบาย